รักสุขสวัสดิ์บิดา ตายตอนอายุแปดสิบเอ็ดปีใช่ไหม
ค่ะแปดสิบเอ็ดปีกว่าๆของ
แปดสิบเอ็ดปีกว่าแต่ยังไม่ถึงแปดสิบสอง
เกือบเกือบหกเดือน ใช่ค่ะใช่
ตายไปแล้วสิบสองปี
สิบประมาณ
ท่านเทวดา
หลวงพ่อคะสิบเอ็ดปีหกเดือนถึงนี้สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีหกเดือน
สิบหกวัน
สิบเอ็ด สิบหกเดือนหกวัน
หกเดือน สิบหกวัน
สิบหกวัน ท่านเทวดานายรักอยู่ที่ไหนบ้างอยู่ดีอยู่ร้าย
ชื่อรักใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสอง
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
สิบเอ็ดปีหกเดือนสิบหกวัน
ตายด้วยโรคอะไรแล
โรคปอดติดเชื้อ
ทำบุญบ้างไหมหนอ
เคยบวชเป็นพระสี่พรรษาใส่บาตรตลอด
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ก็ เป็นลูกจ้างชั่วคราวที่เปิดปิดประตูน้ำของกรมชล
เปิดปิดประตูน้ำลูกก้างชั่วคราว
กรมชลประทานค่ะ
อยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างในรัก
ชื่อรักนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ตายไปเริ่มกี่ปีหนา
แปดสิบเอ็ดปีหก
เขารักงานที่เขาทำมากไหมเล่าค่ะ
รักค่ะ
รักมากใช่ชอบไปปิดประตูน้ำเปิดประตูน้ำเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยังอยู่ที่เดิมเลยนั่นแหละหนาเดินไปเดินกลับแหละค่ะคอยหมุนปิดเปิดหนานั่นแหละ
ยังเป็นห่วงประตูอยู่
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจิตเลยอยู่ตรงนั้นนั่นแหละหนาพอดับจิตไปนั่นแหละครับก็กลับไปอยู่ที่เดิมหนาที่ใจอยากไปเลย
ห่วงงานห่วงงานประตูน้ำ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะมันชินใช่ไหมเล่าหนาทำมาหลายสิบปีครานั่นแหละหนาหากวางไม่เป็นเอ๋ยจิตก็ดับลงแล้วท่านเอ๋ยก็วนไปที่เดิมเลยนั่นแหละ
เอาลูกสาวจะมาบวชให้แล้วต้องทำอย่างไรบ้าง
บวชให้ใช่ไหมท่าน
บวชเปล่า
บวชค่ะ
บวช
สามสิบวันก็ได้นะ
สามสิบวันเลย พ่อเมื่อไหร่
ก็ประมาณวันที่สองค่ะสองสองกรกฎาคม
สองกรกฎา นายรักอะไรบ้าง
นายรักนะท่านเอ๋ยเอาไม่มากเลยหรอกนะเอาข้าวปลานั่นแหละครับชุดขาวหนาหนึ่งชุดแหละเอ๋ยสังฆทานหนึ่งชุดนะท่านหนาหนังสือสวดมนต์อีกเล่มครับ
ปล่อยสัตว์บ้างไหม
ปล่อยสัตว์ก็ได้แลหอยขมสักห้าโลปลาหมอหนอสักยี่สิบตัว
โอเค ขมห้าหมอยี่สิบตัวได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้จัดได้เลยอาเรียบร้อย นายรักจะได้ ออกจากการเป็นเจ้าหน้าที่เปิดประตูน้ำ
ท่านเอ๋ยเอ่ยอีกทีได้ไหมถึงใจรักก็จริงหนาถึงท่านจะให้สละคาขอชุดทำนานหนาอีกชุดได้ไหม
นายรักมีชุดทำงานประจำตำแหน่งใช่ไหม
ชุดทำงานหรือทำงานคะ
ทำงาน
ชุดทำงานเหรอคะ
เขาเขามีเจ้าหน้าที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ใส่ชุดอะไรเปล่า
ก็ตอน
มันก็จะมี
ตอนช่วงประชุมจะใส่ชุด
ทุกประชุมต้องใส่
จะเป็นชุด
กากี
ชุด
ข้าราชการนะครับชุดกากี
ค่ะ
ข้าราชการ
ครับ
มันจะต้องไปประชุมกับเขาใช่ไหมประตูเปิดยังไงเปิดแล้วน้ำไหลน้ำเข้านะ
จะได้สั่งงานได้ถูกเผื่อมีใครมารับรู้ต่อหนาต้องใส่ชุดให้เขาเห็นหน่อยค่ะว่าเราหนามีหน้าที่ช่วยบอกไง
เออ เออ เออชุดสั่งลาต้องเป็นเจ้าหน้าที่ระดับมีเขาเรียกอะไรมีตำแหน่ง
ชุดข้าราชการ
มอบหมายงาน ชุดข้าราชการไทย
ข้าราชการของ
ชุดสีน้ำตาล
ของมหาดไทยครับ
มันจะเป็นของกรม
มหาดไทย
ได้มันจะเป็นสีน้ำตาล
ค่ะของ ของกรมชล
กรมชล
สีกากี
นั่นเนี่ยกับของมหาดไทย
ตามนี้
ค่ะแล้วก็ต้องรองเท้าด้วยใช่ไหมคะ
มันครบชุดนะแม่
จ้ะ
แม่จะมีแต่ชุดไปรองเท้าแตะหรือว่าเดินไปเหรอ แล้วก็ครบชุดเลย
ตามนี้นะ
ค่ะ
ไปได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านเทวดาวันนี้
หลวงพ่อผมถามหน่อย
อาเชิญ
อ่าอยากจะถามท่านเทวดาครับอย่างบางคนน่ะที่เขามาบวชที่เขาไม่มีภาระแต่เขามีบุญบุญที่จะมาบวชแล้วเด็กที่เขายังไปไม่ได้ที่เขายังติดขัดอ่ะแล้วเขาเหมือนกับว่าคนที่มาบวชเนี่ยสละบุญตรงนั้นนะให้เด็กที่ยังอยากจะไปเกิดได้ไหม
คือทดแทนกันได้ไหมสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสมาไม่มีเงินและก็ไม่มีเวลา คนที่ตั้งใจมาบวชขออุทิศตัวอุทิศบุญให้กับเด็กที่พูดง่ายขาดการรับผิดชอบของพ่อแม่เพื่อที่จะได้ไปเกิดได้ไหมอาศัยบุญนี้
ไม่ได้ท่านเอ๋ยแต่เอาบุญเลยให้ได้ไหมหนาให้ได้นั่นแหละครับแต่เด็กนั่นหนาไม่พอไปเกิดแล
ต้องเอาคู่กรณีมาตกลงกันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเรื่องกรรมเรื่องบุญเลยนั่นแหละหนาไม่ได้เหมือนโลกมนุษย์ครามาต่อรองหนาลดราคาไม่ได้แล
อ๋อ
มันจะชดใช้แทนกันหักหนี้หักสินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแต่ถ้าใครเลยนั่นแหละหนาอย่าทำบุญให้เด็กคราส่งบุญได้นั่นแหละนะแต่เด็กนั่นเอ๋ยกรรมนั่นเลยไม่ลดล้างจากกันกับพ่อแม่ยังต้องอยู่คู่กันอีกแท้กรรมยังอยู่ด้วยกันอีกท่านเอ๋ย
ไม่ได้ตามนี้เลยแต่ว่าเขาจะได้บุญแต่ว่าไปเกิดไม่ได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอาจทำให้บุญเลยนั่นแหละนะดีขึ้นเบาขึ้นหน่อยแหละครับแต่เขากับพ่อแม่หนายังเจอกันอีกแล
อืมเพราะว่ายังไม่ได้มาเจรจาจบรอบกัน
กรรมใครกรรมมันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ต้องสื่อสารส่งกันนั่นแหละนะคนอื่นทำให้นั่นแหละครับเหมือนท่านนั่นแหละนะยื่นข้าวให้แลเด็กก็กินได้ใช่ไหมท่าน แต่เด็กนั้นก็ไปไหนไม่ได้เอ่ย
อ่าแค่นี้
หลวงพ่อคะแล้วของพ่อนี่ต้องไปทำอะไรที่ประตูน้ำไหมคะต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องแล้วก็ทำที่นี่ก็จบแล้วไง ขอบคุณท่านเทวดาวันนี้ได้ครบกำหนดการเวลา ในการโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วขอท่านเทวดาและทีมงานจงเจริญ ให้ได้บรรลุในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยต้องกล่าวลาเลยก่อนนะถึงการต้องจากแล้วสิคราไปก่อนนะแหละท่านแล มาวันนี้ทำหน้าที่แล้วท่านเอ๋ยจากลาเลยก่อนจากนั่นแหละนะก่อนจะจากก็กล่าวลาแหละคราไปก่อนนะแหละท่านเอ๋ย
ขอบคุณท่านเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ เรียบร้อยวัน